สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ทาง YouTube นะครับ ที่ช่องละน้อย กาฬสินธุ์ Official นะครับ และมีข่าวมาแจ้งนะครับ เดี๋ยวหลังจากเริ่มจากพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาไลฟ์สดพูดคุยกันนะครับร้องเพลงกันนะครับในไลฟ์สดนะครับ ก็จะมีละน้อยแล้วก็เดี๋ยวสิโทรเอิ้นน้องเอกออกมานำนะครับ ออกมาพูดคุยกันอาจจะเป็นอ่าตอนกลางวันนะครับ หรือว่าตอนแลงๆเนาะพี่น้องเราเพื่อสิให้พี่น้องเราบ่บ่ลืมกันนะครับ ทาง YouTube นะครับ แล้วก็เดี๋ยวสิอัปเดตว่าเราสิเดินหน้าต่อแนวใดนะครับเราสิไปสังกัดอยู่วงใดนะครับ เดี๋ยวเราก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องฟังอยู่ทาง YouTube ช่องนี้นะครับ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับละน้อยนำนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วก็เรื่องราวดีๆนะครับใน YouTube พี่น้อง YouTube ผู้ติดตามใหม่ ตอนนี้คนติดตามเพิ่มขึ้นเกือบหมื่นเลยนะครับ ตอนจากที่แรกเอ่อสองหมื่นเจ็ดตอนนี้เป็นสามหมื่นสองแล้วนะครับ แค่วันเดียวเนาะขอบคุณอีหลีนะครับ ขอบคุณทุกคนที่บ่ถิ้มกันยังฮักยังเมตตากันคือเก่านะครับแล้วก็สัญญาว่าสิสร้างงาน สร้างผลงานหน้าเวทีให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับบ่ว่าสิไปสังกัดใดบ่ว่าสิไปยืนอยู่เวทีใดนะครับ นั่นซึ่งเป็นเวทีอันทรงเกียรติทุกเวทีนะครับที่เราได้ยืนเพื่อที่จะอ่าทำตามความฝันเรานะครับ ยืนเพื่อพี่น้องแฟนคลับผู้เพิ่นฮักเรานะครับ แล้วก็เพื่อวัฒนธรรมบ้านเรานะครับ แล้วก็เพื่อสร้างงานสร้างอาชีพนะครับ เลี้ยงดูปากท้องครอบครัวเรานำนะครับ จั่งใดก็บ่ลืมกันนะครับ ขอบคุณหลาย ๆ นะครับ เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ กดกระดิ่งนำเด้อ